ว่าไง
ปล่อยเลยครับพี่
ไหนดูหลังมือนี้ครับเขาทำยังไงเขาใส่เครื่องหมายแล้วมา เต็มหกไหมเต็มหกไหมเต็มหกช่องไหมเต็มนะ เต็มไหมโอเค พร้อมแล้วขึ้นไปยืนเหยียบผ้าไว้นะครับขึ้นเวทีครับเหยียบผ้าไว้เลยครับจะได้รู้ว่าพร้อมแล้วนะครับ แนวยิงทั้งหมดตรวจอาวุธ นะครับต่อไปเป็นการยิงในระยะ 25 หลากระสุน 10 นัดประกอบด้วยท่านอน 5 นัดท่านั่งคุกเข่า 5 นัดใช้เวลา 30 วินาที นะครับ
แม็กซ์ทำไมนอน5นัดแล้วก็นั่ง5
แนวยิงทั้งหมด 10 นัดกึ่งบรรจุ ทำยังไง 10 นัดกึ่งบรรจุทำยังไงนายไฟเขาสอนมาแล้ว
เวลาคิดทักเนาะ
แนวยิง ซ้ายพร้อม ซ้ายพร้อมขวาพร้อม ระวัง
ลำแล้วค่อยนอนลำแล้วค่อยนอนนอน
เวลาเดินแล้วนะครับเวลาเดินแล้วนะครับ5 วินาที หมดเวลาหยุดยิง ยืนเก็บปืนใส่ซอง หมดเวลาหยุดยิง ยืนเก็บปืนใส่ซอง น้ำหมึกขอช่อง 5ช่วยหน่อย
เทนหน่อยเทนหน่อย ฝากดูตะบนกระสุนให้เพื่อนหน่อย
แนวยิงทั้งหมดปรับแนว
ขยับไป
แนวยิงทั้งหมดตรวจอาวุธ
แมกกาซีน
ส่ง magazine ให้ครูฝึกเลยครับ เคลียร์
แล้วปุ๊บช่อง 3นี่เสื้อที่ใส่นี่อมตะมากเลยนะ รุ่นนี้นี่ใครเก็บไว้ได้นี่สุดยอดแล้ว
มือขวา5นัดมือซ้ายอีก5นัด
ต่อไปเป็นการยิงในระยะ 20 หลากระสุน 5 นัดมือข้างที่ถนัดและอีก 5 นัดมือข้างไม่ถนัดใช้เวลา 30 วินาทีแนวยิงทั้งหมด 5 นัดกึ่งบรรจุ
5 นัด
เราทวนคำสั่งด้วยนะครับเราจะได้ทำตามที่เราพูดนะครับ แนวยิงทั้งหมดซ้ายพร้อม ขวาพร้อมระวัง
ไปกลับด้านปืนแล้วไป
15 นาที
เข้าหลังสไลด์
ดีมากสูงหน่อย นี่ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เวลา เก็บปืนใส่ซอง หมดเวลาหยุดยิงเก็บปืนใส่ซอง ยิงเสร็จเก็บปืนใส่ซองครับ แนวยิงทั้งหมดปรับแนว แนวยิงทั้งหมด ตรวจอาวุธ ต่อไปเป็นการยิงในระยะ 10 หลากระสุน 10 นัดประกอบการเคลื่อนที่ใช้เวลา 15 วินาที
พอได้ ฝึกหน่อยใช้ได้ เฮ้ย ฝึก ให้ทรงมันมาก่อนไอ้ตรงนี้มันอยู่ที่เราไปฝึกยิง
แนวยิงทั้งหมด 10 นัดจึงบรรจุ
ชักปืนทรงตรวจอาวุธไม่มีเลยอ่ะมัน พัฒนายาก ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน
ซ้าย พร้อมขวาพร้อมระวัง
ประคองปืนไปเนาะ ใกล้ใกล้ ตอนเดิน ขึ้นข้างบน มันต้องซ้อม
แนวยิงทั้งหมดปรับแนว
ปรับแนวยิงข้างขา
แนวยิงตรวจอาวุธ
ตรวจอาวุธ
ต่อไปเป็นการยิงในระยะ 7 หลากระสุน 5 นัดยิงที่หัวอย่างเดียวใช้เวลา
ครับเคลียร์
5 วินาที
ลองยิงหัวนัดแรกนัดหนึ่งแล้วที่เหลือก็ยิงตัวก็ได้เอาคะแนน
แนวยิงทั้งหมด 5 นัดกึ่งบรรจุ
อ่ะแม็กหน้า
ซ้ายพร้อม ขวาพร้อม ระวัง
ไปประคองปืนไป ลองยิงหัวนัดหนึ่ง
ยิงเก็บซอง
หัวเกือบเข้า
เวลาหยุดยิงเก็บปืนใส่ซอง แนวยิงทั้งหมดตรวจอาวุธ
อาวุธ โชว์ปืนโชว์ magazine ครับโชว์ magazine โชว์สองแม็กเลยเนาะสองแม็กเลย
แมกกาซีนโชว์
โอเคเคลียร์ครับเก็บ
ปลดสไลด์ ลั่นไกเก็บปืนใส่ซอง
ชุดยิงไกลยิง
แนวยิงปลอดภัยเก็บเป้าคิดคะแนนแกะเป้าแล้วขวาหันนะครับแกะเป้าแล้วขวาหันเดินล็อกข้างกำแพง
ขันไปคืนด้วยนะ
นะครับล็อกข้างกำแพงฝั่งผมนี่นะครับ แกะเป้าแล้วขวาหันเดินล็อกข้างกำแพงฝั่งผมเก็บอุปกรณ์นะครับเดินมาแล้วมาหยิบขัน ใครไม่มีขันหยิบขัน ทุกคนต้องมีขันนะครับ มีขันนะครับหูฟังแว่นตานะครับ เอาไปส่งคืนนะครับเดินข้างกำแพง